เยี่ยมจริงๆสุดยอด
เยี่ยมจริงๆสุดยอดสุดยอด
เอาละครับผมสองหนุ่มมาจากสุรินทร์จัดหนักกว่านั้นเกี่ยวขมๆพี่น้องให้เผือกกันกินแบบบ้านเฮาครับผมผักต้องหลายๆยังนี่คุณแม่
ก้อยเครื่องในร่วมจ้า
บอก โอ้โหมาจากสุรินทร์ว่าท่าน หนักๆไปเลยว่าท่าน
จ้า
พี่น้องเอ๋ย ต้องแบบนี้มีใส่มีทุกอย่างเลยมาแม่
จ้าเรียบร้อย
เสือสะดุ้งไว้บ่แม่
เสือสะดุ้งไฟจ้า
โอ้โห เนื้อเสือล้วนๆย่างร่วมพี่น้อง
ต้องกินสุราครับ
เอาครับพี่น้อง
แม่หอยเผือกวิธีอีสานบ้านเฮามื้อนี้มาแซ่บมานัวกันนะ
ครับ
เพิ่นอยู่หัวตะเข้ว่าท่านติดตามมาโดนแล้วบ่ได้มาชิมจักเทื่อมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มเนาะเอาแบบบ้านเฮาเลยเนาะ
บ้านเฮาเลยบ้านเฮาเลย
สามเมนูจัดหนักครับผมมื้อนี้ ใส่ขวดครับผมแป๊บนึง เอาแล้วครับผม เอาลุยเลยครับ
ครับ
ครับ
มากินอยู่นี่บ่ต้องเกรงใจกันแล้ว
ใส่มือเลย
อ๋อ
ผักแบบสุดยอดเลยครับผัก
อืม พี่น้อง
เลยเนี่ยมาผักเลย
มาเด้อพี่น้อง
ผักเลยว่าต้องว่าไม่ต้องไปแกะ
กินคือบ้านเฮาครับผม
ต้องลองนี่เลยมักผักแห้งนี่
ใส่มือเลยบ่มีซ้อน บ่ใส่ซ้อนครับบ่แม่นบ่มีซ้อนบ่ใส่ซ้อน มือจังแซ่บ
ทำมานานแล้วครับนี่
ครับขอบคุณครับผม
เห็นผักเห็นเนี่ยโอ้ผักเขาว่าผักไม่แพงนี่อาจารย์แจ๊ะเขาว่า เต็มที่
กินคือ
แก่ข้าวแก่ข้าวครับแก่ข้าว
น้ำโอเลี้ยงมันบ่
ครับ
แซ่บ
อืม
เอามาเลย
มาแล้ว
คุณแม่นุ่งมาแล้วครับผม
ไส้ขอดจ้า
โอ้เห็นแต่ยายแล้วแต่ก่อนเห็นแต่ยาย
อูไส้ขอดมาแล้ว
กินให้มันเอี่ยมเด้อ
ครับ
อันนี้เป็นอูไส้ขอดครับผม ลองเบิ่งเคยกินบ่ทางสุรินทร์มีบ่ครับผม
ยังครับ
ลองดู
เนี่ย
นี่ก็อูเพียใส่ขอดครับผม หัวเป็นหยังคือสายหัว
บ้านเฮา บ้านเฮาแท้ๆครับพี่น้องเอ้ย้
บ่โอ กินปั๊บคือฮอดบ้านเฮาเล่นบ่
แม่นครับ
สุดยอดเลย
เอาว่าได้มันสิสุด
ตัวเหรอ ก็อยู่ตรงไหนเนาะ
บ่ ว่าสิมาโดนแล้ว
ครับ
อ๋อ
ดูตะคลิป
โอ้ครับผม
เห็นแต่ป้ากับนั่นน่ะทำ
ครับก็มีกันสองคนตายายแหล้วครับผมลูกค้าก็ต้องจองจักหน่อยหรือว่าก็ walk in ได้ครับผมแต่ว่าเสี่ยงดวงเอาครับผมครับผมมากันคนบ่หลายก็ยินดีต้อนรับทุกท่านแล้วครับผม ครับ
นี่ออกจากประกันสังคมก็ search เลยมัน
อ๋อครับผมครับขอบคุณหลายๆครับที่แวะมา
Google
กินแบบบ้านเฮานี่แหละครับผมมีหยังก็กินกันคือพี่คือน้องนี่แหละครับผม แซ่บนัวเว้านัวหัวม่วนกันไปคุยกันไป แจ่วเป็นไดแจ่ว
เจ้าชาครับเจ้า
อันนี้เฮาใส่เพีย แบบบ้านเฮานะเพียงัวกินหญ้า
ไก่คอนเนี่ยจากที่เขาบ่ค่อยเฮ็ดกันหรอก แต่ว่าใส่ อ้อมใส่คอนนี่แน่นอนแน่
มันเฮ็ดยากครับผมอ้อมปูใส่ขอด นี่เสือตะลุงไฟครับผม เอาเนื้อเสือเฮาเอาเนื้อเสือมาเฮ็ดคือก้อย เทคนิคก็คือว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดให้เนื้อเสือมันบ่เหนียว มันสิหวานมันไปในตัวมัน
สุดยอดสุดยอด แวะ
เก้า
ซอยคุ้ม9 27ครับผม
9
คุณ 927
ครับผม
27
เด้อคุณ 927พี่น้องเอ้ย
ครับผม ใกล้ๆวัดบึงบัวครับผมห่างจากวัดบึงบัวนิดเดียว ครับผม ก็ พี่น้องที่มาก็โทรมาก่อนก็ได้ครับเบอร์โทรอยู่ในเพจครับผม 0632372050แหละครับผมโทรมาแต่กัน เพื่อ การันตีว่ามาแน่นอนหรือว่ามีตัวนั่งแน่นอน แต่ขอเน้นย้ำก็คือว่ารสชาติแบบบ้านเฮาเด้อครับผมคันไผสิกิน รสชาติดัดแปลงเฮาบ่เฮ็ดครับผมอยู่นี่
อืม
ต้องกินแบบบ้านเฮากินรสชาติดั้งเดิม
ดี ดีครับ แม่น
กินปั๊บคิดฮอดอีสานมันเฮาลงทงลงทาไปเลยครับผม
ทันที ทันที
บ่แม่นว่ากินปั๊บ เข้าในเมืองปั๊บมันบ่แม่นครับผมอยู่นี่ต้องแบบอีสานแท้ๆครับผม
อืม
เข้ากันบ่พอบอกนะครับเด้อ
จีโอ อาจปิดแล้วเมื่อคุณไปถึง มุ่งไปทางทิศตะวันตกไปตามซอยคุ้มเกล้า 27 เข้าสู่ถนนคุ้มเกล้า แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนคุ้มเกล้า
นะครับผมพ่อกินได้ป่ะครับผม
กินได้ครับกินได้โอ้แซ่บ
โอ้โห ขอบคุณหลายๆครับผม
สุดยอดเลย
อือหือ ครับผม
จังซี่โทรสั่งก่อนล่วงหน้าได้บ่ครับ
ได้ครับผม
ก่อนมานะ
ครับครับครับได้เลยครับผม เพราะว่าอยากให้โทรสั่งก่อนล่วงหน้าบางที่อาจสิอุบิเหตุคนหลายคนเต็มเพราะว่าร้านมีบ่กี่โต๊ะครับผม
ครับ
ดังนั้นให้โทรมาก่อนละล่วงหน้าเฮาก็เฮ็ดให้กินใหม่ๆสดๆคือเก่าครับผม ผมว่า บ่มีของค้างอยู่นี่เฮ็ดมื้อต่อมื้อ เฮ็ดให้พี่น้องบ้านเฮากินแซ่บๆนัวๆครับ
แซ่บครับ เนี่ยแซ่บแซ่บไปเรื่อยๆผมว่า
ของสดๆครับผม ครับผมสองหนุ่มจากสุรินทร์ครับฝากมาจากหัวตะเข้ครับมากินแซ่บๆร้านน้องฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮามื้อนี้แซ่บบ่ครับผมท้งสองท่านครับ
แซ่บัแซ่บ แซ่บขนาด
ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่แวะมาครับผม
ครับผม
ตามมาโดนแล้วตามมาโดนแล้ว
ครับผมครับผม โอกาสหน้ามาใหม่เด้อครับเด้ออยู่ดีไม่แห้งกันทั้งสองท่านครับผมครับครับสวัสดีครับผ
ครับ ครับสวัสดีครับ
มครับผม
ยอด
สุดยอดสุดยอด